โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดี สำหรับเกษตรกรทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ในเรื่องของการผสมยาฆ่าหญ้าไกลโฟน่านะครับ สูตรนี้สูตรฝาเขียวครับผมเป็นสูตรสลับฆ่าหญ้าทั่วไป สูตรฆ่าหญ้าทั่วไปนะครับก็ จะเป็นพวกหญ้านกสีชมพูหญ้าแพรกจะเป็นหญ้าน้ำ หรือไมยราบนะครับจะเป็นพวก หญ้าแห้วหมูเนี่ยครับแห้วหมูไมยราบเนี่ยครับแล้วก็จะมีอัตราการใช้นะครับไกลโฟน่าครับสูตรฝาเขียว สำหรับหลายๆท่านนะครับมีมีคำถามกันเข้ามาว่า หนึ่งขวดหนึ่งลิตรนะฮะจะใช้ได้เท่าไหร่นะครับที่ผมเคยใช้นะครับประมาณ หกถึงแปด ไร่ หกถึงแปด ไร่นะครับหรือ ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราเป็นคนฉีด บางคนก็เดินช้าบางคนก็วิ่งเอาก็อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ครับวิธีการผสมนะครับน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โคตรหนักเลยครับท่าน น้ำยี่สิบลิตร สูตรฆ่าหญ้าทั่วไปนะครับ อยู่ที่เราผสมถ้าหนึ่งฝาได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่นี้ผมใส่น้ำเกินขึ้นมานิดหน่อยผมจะใส่สองฝานะครับเพื่อประสิทธิภาพในการฆ่าหญ้าที่ดี ตัวนี้เป็นหลักการดูดซึมครับ ใช้หลักการดูดซึม เดี๋ยวต้องต้องแกะฝาตรงนี้ออกก่อนนะครับก่อนใช้นะครับอย่าลืมเขย่านะครับผมเขย่าไปแล้ว สองฝาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ใส่สองฝาครับ และที่สำคัญไกลโฟน่าตัวนี้ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตเป็นหนอนก็ยังไม่ตายครับเป็นชีวภาพ และที่สำคัญให้ ในการช่วยในการฆ่าหญ้าเนี่ยได้เร็วขึ้น เคล็ดลับพิเศษครับณจุดจุดนี้นี่เป็นเคล็ดลับพิเศษ เกลือครับท่านเกลือแกงทั่วไปครับ นะ เกลือแกงทั่วไปที่เราใส่ พวกแกงนะครับใส่ประมาณหนึ่งช้อนกะเอาเลยนะครับกะเอาได้นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะผสมลงไปครับ นี่เป็นเคล็ดลับของผมนะฮะ ใครที่ ไม่อยากทำเหมือนผมก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่เป็นเคล็ดลับของผมนี่เอง ใช้มือคนครับ เพราะหาอะไรคนไม่ได้ก็บางทีก็ทำอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยครับ น้ำมันพร้อม เครื่องพร้อม ฝาเที่ยอยู่ไหนวะ เนี่ยครับ โอเคครับ ผสมยาฆ่าหญ้าไกลโฟน่า สูตรใหม่ครับ สูตรพิเศษ สูตรผมเองครับ ครั้งนี้น่าจะได้สักประมาณเกือบเกือบไร่ครับ อยู่ที่เราปรับหัวด้วยนะครับ อย่าลืมนะ โอเค ชุดพร้อม คนพร้อม แต่เราจะพาไปดู หญ้าที่จะฉีดนะครับ แต่ยังไม่ได้พร้อม <laughs> เครื่องยังไม่พร้อมครับ มันหนัก ไปดูครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ โอเคครับ ไป เราจะพาท่านไปดูครับ หญ้าตรงที่จะฉีดครับ พอดีตอนนี้ผมเป็น เครือข่ายสถานีวิทยุด้วยครับ เนี่ยครับ นับจากตรงนี้เป็นต้นไป ดูหญ้าครับ โอ้โห เขียวมากเลยฮะ ดูครับ ดู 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 ว่าหญ้ามัน